ให้เขาเอาไปใช้ ไปนั่งร้อง
ขอบคุณค่ะ พี่ตุ๊กเป็นเจ้านายที่ดี ขอบคุณนะคะที่เป็นเจ้านายที่ดี
ใครหลายคนก็คงอิจฉาตาร้อนกันนะครับ เมื่อพี่ตุ๊กจากร้านพี่ตุ๊กขายธัญพืช เรียกพนักงานเข้ามาพบทีละคนก่อนแจกโบนัสแบบจึ้งๆ นั่งนับเงินให้เห็นกันต่อหน้าทำเอาพนักงานบางคนนี่ถึงกับน้ำตาคลอนะครับโผกอดพี่ตุ๊กทั้งน้ำตาเลย เหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันในคลิปนี้ได้ครับ
คนเนี้ยต้องตี คนนี้ขี้ดื้อ ให้โบนัสป้าโอ
อุ้ยขนลุก
ให้ป้าโอไปใช้ปีใหม่ป้าโอไปไหนปีใหม่อ่ะ
ไปหาอีทวด
เหรอ ให้ป้าโอไปใช้ ไปนั่งร้อง
ขอบคุณค่ะ พี่ตุ๊กเป็นเจ้านายที่ดี ขอบคุณนะคะที่เป็นเจ้านายที่ดี ขอบคุณที่พี่ตุ๊กยังรักพี่โอ แม่รักษาสุขภาพด้วยนะ ขอบคุณที่พี่ตุ๊กให้โอกาสที่ยังอุตส่าห์รักกันมา พี่โอรักพี่ตุ๊กนะคะ และไงพี่ตุ๊กรักษาสุขภาพด้วย
อันนี้เป็นเงินโบนัสที่หนูจะให้ ป้าตึงขอบคุณมากเลยป้าตึงอยู่กับหนูมากี่ปีแล้ว
อืม ขอบคุณมากเลย อยู่มาเข้าปีที่เก้า
ปีนี้ปีที่เก้าแล้ว
เข้าปีที่เก้า
เข้าปีที่เก้า อันนี้ของป้าตึง อันนี้ของป้าตึง
ขอบคุณค่ะ
สามปึง
ขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ขอบคุณนะ เอาไปใช้ เอากระเป๋าไม้ป้าตึงใบหนึ่งไอชื่อป้าตึงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ป้าตึงคงจะชอบเพราะว่า เป็นกระเป๋าที่ สวยเลย ให้ป้าตึงไปใช้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากจริงๆนะ ไม่
เอาไปใช้
ไม่รู้จะพูดยังไง ก็จะอยู่ไปอย่างนี้แหละนะ
ทำกันไป
ใช่
เนาะ
ไม่ต้องห่วงนะ พี่อยู่ตรงนั้นได้ ขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณมากเลย
หนูก็โล่งใจหนูหาเงินจ่ายโบนัสให้ทุกคนได้แล้ว
อืม
หนูก็โล่งใจ
ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง นะ
สาธุ
เฮ้ยเฮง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 รวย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 
โกรธหนูไหมเวลาหนูด่า
มีบ้างครับ
มีโกรธบ้างเหรอ
มีบ้าง
เหรอโกรธแล้วอยากต่อยวะ ด้วย กรรมใดๆที่ทำไว้
ไม่ ไม่
ในชาติใดๆก็ตาม
ไม่ได้ลาบวชไม่ได้ลาบวชครับ
ที่ได้ด่า ที่ได้ด่ากันหนูขออโหสิกรรมด้วย
ครับ
ขอบคุณพี่อาร์ตนะช่วยงานหนูทุกอย่างเลยอะ ทำช่วยหนูทุกอย่างขอบคุณมากนะ เอาไปใช้ปีใหม่นะ
จ้ะ
เงินนี้เป็นของพี่แล้ว
นะคะ ขอบคุณจ้าปีหน้าขอให้
ขอบคุณพี่มากนะพี่อย่าโกรธหนูนะ
ไม่โกรธอ่ะปีหน้าหนูขอให้พี่อารมณ์ดีนะ
แล้วทำไมพี่ แล้วทำไมพี่โกรธหนูทำไมเวลาทำไลฟ์กันอ่ะพี่ก็อย่าไปโกรธดิ
หนูไม่ได้โกรธหนูแค่น้อย
แล้วพี่อย่าไปน้อยใจแล้วพี่อย่าไปน้อยดิ
หนูขอบคุณที่พี่ช่วยเหลือหนูเรื่องบางเรื่อง
ทุกเรื่อง
ใช่ ขอบคุณนะคะ
แล้วพี่อย่าไปโกรธหนูดิแล้วพี่โกรธหนูทำไมเนาะ
หนูไม่โกรธ หนูไม่ได้โกรธพี่
คนนี้เขาเป็นคนที่ ต้องรองรับอารมณ์เพราะบางทีแม่ค้าไหลอ่ะมันก็ไม่ได้อยากจะอารมณ์เสียนะแต่มันด้วยความเหนื่อยด้วยความอะไรนะก็พยายามจะควบคุมอารมณ์นะ ก็สัญญากับพี่กุลว่าปีหน้า จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็จะไม่อารมณ์เสียจะไม่หงุดหงิด ใจพี่กุลบ่อยๆ สัญญา
จากวันนี้ จดจำไว้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ